ยากกว่าตามหาฮักแท้ก็คือเลาะใส่น้ำมันแอดซังอยู่ในสวรรค์นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้พี่น้องเอ้ยเฮามาฮอดจุดนี้แล้ว จุดที่เฮาจะต้องซื้อกระตุกอันนี้ไว้ไปใส่น้ำมันปู๊ดโตพี่น้องเอ้ย ปตทเส้นอันหนึ่งนครไกรสอน บ้า หนึ่งหกหนึ่งศูนย์คันขาวคันนั้นคือจังมาคุ้นๆแท้ อาสิได้เข้าอยู่บ่พี่น้องอันนี้นะ น้ำมันก็กำลังสิหมดเนาะโอ้แล้วก็มื้อนี้หันน้ำมันลงพร้อมได้พี่น้องเอ้ย แอดซัง สิบเจ็ดพันสามร้อยสามสิบ กีบเห็นบ่ป้ายนะ แต่เฮาบ่ชงสิได้เข้าดอกพี่น้องเอ้ยคิวยืดคิวยาวกระดักกระดอกกระเดี้ยกระโดก ข่อยบ่ไหว อันนี้นั่นรถรถคนของการเฮาได้นี่สีขาวคันนี้อย่าฟ้าวโอ้ยข่อยบ่ได้มาแซงคิวข่อยสิไปสื่อเลย โอ้พี่น้องเอ้ย
จังรถตำ
โพดโพอีหลีผู้ผู้ผู้ทางใน ปั๊มนี่มีบ่น้อ รัฐวิสาหกิจน้ำมันเชื้อไฟลาวสาขาสะหวันนะเขต เป็นอะไรปั๊มอยู่ทางพี่ อย่าบอกเด้อว่าแอดซัง แอดซังบ่มีพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไต่ตาเลี้ยวดอกไปต่อไปต่อไปต่อ ยากกว่าตามหาฮักแท้ก็คือเลาะใส่น้ำมันแอดซังอยู่ในสวรรค์นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เนาะมื้อวันที่สิบเดือนห้าสองพันยี่สิบสองเด้อพี่น้องเด้อตอนสีบ่ายๆเติบแล้วเนาะบ่ายสาม เลาะใส่น้ำมันตั้งแต่บ่ายสองโมงครึ่งพี่น้องเอ้ย เลาะผ่านมาหลายปั๊มแล้วเนาะจนตอนนี้หันตั้งใจว่าสิไปใส่อยู่ บันซอกใกล้เติบได้เนาะแต่ก็มีหลายคนบอกว่าอยู่พุ่นหันยังมีหรือข้ามบ่ซั่นกับพูนอยู่แถวหลักสิบพี่น้องเอ้ยทางออกไปบรรทัดเนาะเขาเจ้าว่ามีแต่ว่าเฮาบ่ได้ออกไปเวียกทางนั้นเนาะเฮามาเวียกแถวนี้ก็เลยว่าสิลองไปแวะใส่ลองเบิ่งเนาะเพราะว่าตอนนี้คืออยู่ทางนครไกรสอนสะหวันนะเขตหั้นน่ะแล้วก็หลายๆเมืองของสะหวันนะเขตพร้อมกำลังพบพ้อกับปัญหาขาดแคลนน้ำมัน บางปั๊มนี่คือบ่มีน้ำมันแอดซังเลยเนาะบางปั๊มนี่คือบ่มีทั้งแอดซังบ่มีทั้งกาซวน แล้วสำหรับรถที่ว่าพวกเราขี่ตอนนี้หั้นน่ะมันกินน้ำมันแอดซังพี่น้องเอ๋ยน้ำมันแอดซังสีแดงหั้นน่ะ คือหล่อใส่หลายปั๊มแล้วเนาะมีแต่ปั๊มปิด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 มีอยู่ปั๊มหนึ่งที่ว่าเพิ่นเปิดพี่น้องอยู่เส้นอันหนึ่งหั้นน่ะปั๊มปตท แต่ว่าคิวยาวยาวเนาะคันเฮาไปจอดถ่ายคิวอยู่หั้นเฮาก็สิบ่ทันเวียกหั้นนะเพราะว่าตอนสี่โมงจักหน่อยพี่จะอยู่จะ เข้ารายการเนาะก็เลยว่าสละเวลาเนาะมาหล่อใส่น้ำมันเพราะว่าคันบ่ใส่น้ำมันนี่ก็คือ สิบ่มี แนวพามาล่ามาการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้วหั้นนะก็เลยต้องว่าเอ้ยเฮาต้องแวะใส่ เป็นแนวใดเนาะอยู่พี่มีอยู่บ่เนาะ พี่น้องป้องปูเอ้ยโอ้ยโอ้ยรุ่นเด้รุ่นเด้ ฮ่าสุมเจ้าเห็นบ่ มีอยู่ มีแต่กระซวน อัดไว้แบบสี่แปลว่า แอดซังเมิดบ่ยำมาซื่อๆเด้นี่นาพี่น้องเอ้ยมาซื่อๆเด้นี่มาเปลืองน้ำมันซื่อๆเด้นี่นา โอ้ยมาว่าสิได้ใส่ อุ้ยสุมเจ้าเอ้ย สิบสี่ลัก จ้างห้องการเฮาไปบันซอกไปกับสิบสี่ลัก ซ้ำขี่รถจูดน้ำมันถิ่มซื่อๆบ่ได้เนาะเพราะว่ามื้อนี้หั่นน้ำมันลงราคาแน่เนาะแอดซังลงเจ็ดร้อยหกสิบกีบกระส่วนก็ลงคือกันเนาะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกีบอันลงหรือขึ้นหั้นนะตอนนี้นี่นะคือหลายๆคนก็ยอมรับเข้าใจสภาพ แต่สิ่งที่มันยุ่งยากก็คือหลอกไปใส่ปั๊มใดก็บ่ได้ใส่เนาะน้ำมันเบิดแน่ปิดปั๊มแน่พี่น้องเอ้ยคิวยาวแน่วุ้ยเอาไปเอามาเนาะตอนนี้นั่นสี่โมงยังแล้วเนาะพี่จะอยู่สิเขาไปเฮ็ดเวียกก่อนเด้อเพราะว่าตอนนี้ฮอดโมงจัดรายการแล้วซอนมินก็ไปคือกันเนาะมีเสียงซอนมินเขาแทรกบัตรหนึ่งเมื่อกี้นี่ อีจะน้อยเนาะเลิกการแล้วจึงสิไปไหลล่าหาหล่อใส่น้ำมันตื่มอีกเนาะ โปโต สาขาใหญ่ แอดซังเมิดมีแต่กระสวน ปกตินี่คนสิหลายเด้นี่ อ่ะเลาะต่อไปเลาะต่อไปพี่น้องจังฮอดสิฮอดปั๊มใดมื้อนี้นะ จักน้ำมันสิเบิดก่อนหรือว่าสิฮอดปั๊มก่อนก็บ่ฮู้ บ่ใส่ก็บ่ได้ โอ้ยเข้ามาในปั๊มได้พี่น้องเข้ามาในปั๊มได้อยู่แต่ แอดซังเบิดเด้อ แอดซังเบิดแอดซังเบิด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 เลาะแต่บ่ายจนค่ำเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮามาฮอดจุดนี้แล้วจุดที่เฮาจะต้องซื้อกระตุกอันนี้ไว้ไปใส่น้ำมันเพราะว่าบางปั๊มเนาะรถใหญ่จ้ะเข้าไปบ่ได้เลยเนาะต้องขี่รถจักรอันนี้แบบผู้บ่าวนั่น ต้องขี่รถจักรเข้าไปต่อคิวจึงจะได้ใส่น้ำมัน นี่เด้อใครอยากได้ก็มาซื้อพี่น้องเอ้ยอยู่ตลาดใหญ่สวรรค์ไซนี่เพิ่นมีขาย อดแต่ถาบืดหนึ่งหนึ่งนาทีพี่น้องหกสิบสองวิแล้วตอนนี้มาฮอดปั๊มน้ำมันหลักสี่มีสายข่าวรายงานมาว่าตอนประมาณสี่โมงปลายค่ะเนาะมีน้ำมันเข้าสองรถใหญ่ว่าซั่น ป๊าดพี่น้องเอ้ย รถนะยังลังเข้าลุกๆไล่ๆแต่ความจริงแล้วคือ น้ำมันเบิดแล้วเด้อพี่น้องเด้อเนาะนั่นน้ำมันลงตอนสี่โมงปลายเนาะตอนนี้ห้าโมงห้าสิบเอ็ดนาทีพี่น้องเอ้ยพี่จะอยู่เลิกการแล้วก็ฟ้าวมาเลยแต่ว่า บ่ได้ใส่เนาะสุดท้ายก็บ่ได้ใส่ ปู้พี่น้องเอ้ยผู้นาผู้ใดก็มาเสียเที่ยวโค้งกลับไปแล้วก็โค้งกลับมาก็มีแต่สิเมือเฮือนล่ะเนาะเพราะว่าเลาะใส่น้ำมันนี่เฮาก็เบิดน้ำมันหลายเติบแล้วเนาะจะน้อยน้ำมันรถเฮามันสิเบิดแล้วเฮาสิบ่ได้ไปการเอาซื่อๆพี่น้องเอ้ยปู้ช่วงนี้นี่สถานการณ์โคตรตึงเครียดเลยเนาะอยู่ทางนครไกรสอนพรหมวิหารสะหวันนะเขตหั้นน่ะเกี่ยวกับการต่อคิวใส่น้ำมันนี่แหละเนาะต่อคิวใส่น้ำมันหั้นน่ะ ยังบ่โหดถ่อฮอดคิวเฮาแล้วน้ำมันเบิดพี่น้องเอ้ย หลายมื้อก่อนนะ pj ZaiAiw ก็เลาะใส่แบบนี้นี่แหละเนาะแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะมื้อนี้ก็เลยน้ำมันสิเบิดอีกแล้วก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งเนาะแต่ว่าได้เห็นบรรยากาศแต่น้อยเดียวเนาะเพราะว่าเฮาเข้าปั๊มบ่ได้เลยแล้วก็ส่วนหลายก็คือมีแต่ปั๊มที่ว่าเพิ่นปิดหั้นนะพี่น้องเอ้ย <laughs> เข้าไปแล้วก็ออกมาแล้วเนาะคือกันเลยข่อยก็คือกันพี่น้องเอ้ยเออสิเว้าสู่ฟังก่อนเนาะว่าเป็นหยังเนาะสาเหตุที่ว่าน้ำมันมันอึดแล้วก็ขาดแคลนแบบนี้หลักๆเลยก็คือพี่น้องเฮาหลายๆคนก็ฮู้นำกันแล้วเนาะว่า เนื่องจากประเทศต้นทางที่ว่าเพิ่นผลิตน้ำมันเนาะแล้วก็ส่งออกหั้นนะเพิ่นผิดกันตอนนี้นะเพิ่นบลุ่มบรวยกันอยู่เนาะพี่น้องเฮาก็คือสิเบิ่งข่าวหั้นแหละและสองก็คือย้อนโควิด สิบเก้า พี่น้อง ประเทศลาวเฮาปิดด่านตั้งแต่ไทยเดือนสามปีสองพันยี่สิบสองจนฮอดมื้อวานนี้เนาะวันที่เก้าเดือนห้าสองพันยี่สิบสองจึงได้เปิดด่านก็เลยเฮ็ดให้บ่มีเงินตราน่ะหมุนเวียนก็เลยเฮ็ดให้มีเงินเฟ้อเนาะพบพ้อปัญหาเงินเฟ้อและก็เลยโอ๊ยแตกก็บ่ได้เนาะแล้วก็บ่มีเงินตราต่างประเทศเนาะก็เลยเฮ็ดให้ยุ่งยากในการที่ว่าจะนำเข้าน้ำมันเพื่อที่จะเอามาจำหน่ายภายในแล้วก็เวลาที่ว่าบรรดาบริษัทต่างๆเนาะเพิ่นไปซอกหาเงินตราต่างประเทศเพื่อที่จะนำเข้าน้ำมันหั้นน่ะก็เฮ็ดให้ยุ่งยากเนาะก็เลยเฮ็ดให้แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเอามาบึดเดียวเนาะน้ำมันก็เบิดเนาะน้ำมันก็ขาดปั้มแบบนี้นี่ล่ะโอ้ยพี่น้องเอ้ยเงินก็เฟ้อเนาะน้ำมันก็อึดบ่มีอันสิใส่ไข้แต่ว่าโควิด สิบเก้า มันจางๆแน่แล้วแล้วก็ตอนนี้เปิดประเทศแล้วพี่น้องเอ้ยต่อไปอีกจะน้อยสถานการณ์ตึงเครียดแบบนี้เนาะก็จะคือสิไม่ไม้ลงแน่แล้วเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็คือทางผู้ใหญ่เนาะเพิ่นก็ซอกหาสองทางในการที่จะช่วยเหลือประชาชนเนาะโดยการนำใช้น้ำมันที่ว่าราคาถูกลงก่อนเก่าพี่น้องรอถ้าติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะว่าสถานการณ์มันสิค่อยคลายๆแม่ไม้ไว้บ่เพราะว่าสถานการณ์การอึดน้ำมันขาดแคลนแบบนี้หั่นน่ะอยู่นครไกรสอนพรหมวิหารสะหวันนะเขตเนาะตั้งแต่หลังสงกรานต์มาพี่น้องจนฮอดมื้อนี้เนาะหลายทิศเติบแล้วโอเคพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิได้เลาะใส่น้ำมันได้หรือบ่มื้อนี้นะเฮ้ยเบิดน้ำมันเลาะใส่น้ำมันเอาซื่อๆ